สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจวันนี้ติดตามทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นกันต่อค่ะเพราะแม้ว่าช่วงสองวันที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยจะมีสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับลดลงแรงต่อเนื่องถึงหกวันทำการนะคะแต่ว่าบรรยากาศการลงทุนในวันนี้มีสัญญาณการฟื้นตัวที่เริ่มแผ่วลงค่ะและคาดว่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนอกจากนี้นะคะก็ยังต้องติดตามทิศทางราคาน้ำมันหลังจากที่สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงปรับลดลงต่อเนื่องล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงลงอีกเกือบสามเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลดังนั้นวันนี้ต้องจับตาราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนายมนูญสิริวัลประเมินว่าหากราคาปรับลดลงตามมีโอกาสที่เย็นวันนี้ค่ะผู้ค้าน้ำมันในบ้านเราอาจจะมีการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและดีเซลลงอีกไม่น้อยกว่าห้าสิบสตางค์ต่อลิตรค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาแหล่งเงินทุนนะคะรวมทั้งช่องทางการลงทุนในช่วงปลายปีเริ่มแล้วนะคะสำหรับงาน Thailand Smart Money ที่มีบริการทางการเงินและการลงทุนมานำเสนออย่างครบวงจรค่ะ นายไพบูลย์กิติศรีกังวานรองผู้ว่าการด้านบริหารธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ ห้า ที่ Sky Hall ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Smart Opportunity โอกาสในวิกฤตโดยสถาบันการเงินต่างๆต่างนำบริการทางการเงินและการลงทุนทั้งสินเชื่อเงินฝากประกันและกองทุนมาให้ประชาชนได้เลือกลงทุนอาทิธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษปีแรกร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า ธนาคารออมสินจัดสินเชื่อเคหะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด เดือนพร้อมเปิดตัวเงินฝาก เจ็ด เดือนดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดศูนย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดตัวสลากออมทรัพย์ออมหนึ่งร้อยบาทลุ้นหนึ่งขอไปการลุ้นสิบล้านนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ความรู้ทั้งคลินิกหุ้นให้คำปรึกษาเรื่องพอร์ตการลงทุนการสัมมนาทิศทางเศรษฐกิจการลงทุนและวิเคราะห์หุ้นจากกูรูชื่อดังค่ะตลอดจนกิจกรรมความบันเทิงแจกของรางวัลผู้ที่สนใจเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่บริเวณลานสกายฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะ ธนาคารกรุงเทพจัดกิจกรรมส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในประเทศให้สามารถพัฒนาและก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงด้วยการจัดงานบัวหลวง เอส เอ็ม อี Fair สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนำสินค้ามาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคโดยตรงค่ะ นายโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพเปิดงานบัวหลวง เอส เอ็ม อี Fair สองพ พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นลูกค้าธนาคารได้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น ถือเป็นกิจกรรมในโครงการส่งเสริมภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างครบวงจรของธนาคารกรุงเทพ นับตั้งแต่การให้สินเชื่อที่ตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการ และการจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สามารถพัฒนากิจการและก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง โดยภายในงานนะคะมีสินค้าราคาพิเศษจากโรงงานมากกว่า สองร้อย ชนิดมาให้เลือกซื้อ โดยเปิดจำหน่ายวันนี้วันเดียวค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา สามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนค่ะ โดยสัญญาณการฟื้นตัวนั้นเริ่มอ่อนแรงลง หลังจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้พุ่งขึ้นไปได้กว่า สามสิบ จุด ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นวันที่สองติดต่อกันจากผลของประชุมเฟดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่นักลงทุนมองข้ามความกังวลเกี่ยวกับราคาพลังงานที่ดิ่งลงนะคะ ส่งผลให้ดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไปถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด จุด ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งห้า จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์เก้า จุด ปิดที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ จุดค่ะ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นไปได้ สี่สิบแปดจุดสามสี่ จุด มาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะคะ วันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยดัชนีนิกเกอีตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าพุ่งขึ้นไป สามร้อยสามสิบจุดศูนย์เจ็ด จุด บวกขึ้นไปเกือบร้อยละสองนะคะ แต่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบจุดหนึ่งสอง จุด ฮั่งเซ็งของฮ่องกงปิดภาคเช้าวันนี้แตะที่ระดับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองหก จุด เพิ่มขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบจุดศูนย์ห้า จุด ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนวันนี้ปรับตัวลดลงอีกค่ะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ วันนี้เคลื่อนไหวสวนทางกับตลาดหุ้นภูมิภาค ปิดภาคเช้า ดัชนีแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามจุดหนึ่งสอง จุด ปรับตัวลดลงไป สามจุดหกเจ็ด จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ส่วนทิศทางราคาน้ำมันที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับลดลงไป สองเหรียญสามสิบหก เซนต์มาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เหรียญสิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป หนึ่งเหรียญเก้าสิบเอ็ด เซนต์มาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เหรียญยี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ซึ่งหลังจากที่นักลงทุนได้กลับเข้ามาทำสัญญาซื้อขายน้ำมันดิบล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งวันนะคะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์และเวสต์เท็กซัสก็ได้ปรับตัวลดลงอีกครั้ง ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะคะ วันนี้ราคาทองร่วงลง สอง ครั้ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทค่ะ